หมูครับ
ชื่อของท่านแสงสิริ
แสนสิริ
อืม
ปู่องค์องค์ดำไหมครับ
ท่านดลใจให้มาหาก็มา
ครับ สาธุ
มาหานั่นน่ะสาธุอ่ะดีใจแล้วล่ะอ่ะ
สาธุสาธุ ครับ
อ่าแล้วท่านจำ
วันนี้นะครับ
เจ้านี้
เอาเจ้านี้นะครับ
อืม
มา สาธุ
ด้วยบุญด้วยกุศล ที่ได้สร้างมาวันนี้ถวายพระคุณเจ้าท่าน บุญกุศลที่แม่ชีได้สร้างเจดีย์เจ็ดชั้นเจ้าก็ไปช่วยให้แม่ชีได้สำเร็จสำเร็จ อย่าให้มีมารใดทั้งสิ้นมา ขัดข้องขอให้แม่ชีสะดวกด้วยนะพระคุณท่านนะ เจ้าอยู่ที่นี่ขอมีแต่บุญกุศลลูกหลานมากราบมาไหว้นะท่านนะสาธุ
สาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุ อ่าปู่แสงสิริอ่าเจ้าก็อยู่ดีมีสุข ที่นี่เขาเรียกปู่อะไร
ปู่ พญาเขกหิรันครับ ใช่ไหมเนี่ย ต้องทางนู้นต้องถามพี่หมูครับ
ชื่อของท่านแสงสิริ
แสนสิริ
อืม
ปู่องค์องค์ดำไหมครับด้วย
อืมอืม
องค์ดำแสนสิริจันทา
จ้าอ่านไป ชื่อของท่าน ที่ที่สี่ อ่าสาธุสาธุสาธุแม่ชีได้มาเจอเจ้าแล้วขอให้เจ้าได้มีสุขมีเจริญลูกหลานได้มากราบมาไหว้โปรดลูกหลานสร้างบุญสร้างกุศลนะท่านนะ
สาธุ
สาธุสาธุสาธุแม่ชีมาส่งแล้วนะมาหาแล้วนะ
สาธุสาธุสาธุ
แต่ว่าแม่ชีไม่มาหาเจ้า อ่าปู่แสงสิริ
ครับปู่แสนสิริ จันทานาคราช
อืม
วิสุทธิเทวา
ใช่
ต่อยาวไปเลยใช่ไหมครับ
ใช่
เป็นเป็นคาถาของท่านนะเนาะ
อืม
ส่วนมากจะลงด้วยแบบนี้เนาะ
อืม
แม่ชีมาจากไหนครับ
อยู่บ้านหินฮาววัดป่าศิลาวดี
อืม
อืม ท่านดลใจให้มาหาก็มา
ครับ สาธุสาธุเด้อ
น้ำมนต์อย่าลงเยอะนะแม่ชีออกไปเยอะนะเจ้าได้มาส่งแม่ชีอีกนะจะบอกก่อนนะ
เอาหมดไม่แรงมั้งเนาะ
เอออย่าให้แรงนะ
วันนี้วันคล้ายวันเกิดของคุณแม่ชีด้วยค่ะ
โอ้
แล้วท่าน
อายุ
เพิ่งจัดงาน
ไปร่วมด้วยได้มาส่งด้วยเนี่ย
โอ้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ถวายมุทิตา
เจ็ดสิบ
เจ็ดศูนย์
เพิ่งถวายมุทิตาจิต ค่ะเมื่อเช้า
เอาไปเถอะ
ครับ เนาะ
โชคใหญ่
ครับโชคใหญ่เนาะโชคใหญ่
แจกทานบวงสรวงใหญ่นะคะ แล้วก็ทำบุญตักบาตรพระสงฆ์เจ็ดรูป
โอ้อยู่ที่วัดที่แม่ชีอยู่ใช่ไหมครับ
วันนี้ก็เลยมาถวายบุญท่านมาส่งท่าน
ก็เลยได้ ครับ
มาส่งท่านด้วยท่านไปรับบุญกับแม่ชีด้วยมาส่ง
โอ้ไปรับ
เสร็จงานก็มาเลยค่ะ
ปู่ อืม
งานก็มา
ท่านรับรู้รับทราบแล้ว
ท่านมา
ครับ
ท่านโปรยน้ำมนต์
ส่งมา
โปรยน้ำมนต์มาแล้ว
พรมน้ำมนต์ให้แก่พวกเรา
เนี่ย
อ่าท่านมาส่ง
ทุกคนให้อยู่ดีมีสุข
ผมผมจะเล่าผมไม่โกหกแม่ชี มันดีคืนนี้ผมนั่งคนเดียว จะมี ไม่รู้ว่าจะเป็นปลาหรือจะเป็นท่านไม่รู้
ค่ะ
ตัวเท่าขนาดขาเลยเนี่ยยาวประมาณสักเมตรกว่า ปกติปลามันจะไปแบบนี้นะ
บุญกุศลถึงจะได้เห็นถ้าไม่บุญกุศลท่านไม่เห็นหรอกคนมี
แต่เนี่ย อืมสามครั้งเลยนะครับ
ลูกหลานท่านถึงจะให้เห็น
แต่เวลาผมถ่ายวิดีโอไม่ติด
อืม อืม
ไม่ติดเลยแต่มองตาเปล่านะเห็นเห็นท่าน
อ่า อืมอ่า อ่า อยู่นี่แหละอ่าถึงรับรู้รับทราบแล้วอ่ะ
รับรู้รับทราบแล้วนะ เจ้าปู่เจ้าฟ้า เจ้าป่าเจ้าเขา
เดี๋ยวจะ ยานะ
องค์เทพาอารักษ์พระภูมิเจ้าที่
ได้ไปส่งแม่ชีขึ้นรถนะ จะบอกก่อนนะอืม
พระแม่ธรณีพระแม่คงคานะเจ้าคะ
อืม อยู่นี่แหละ
วันนี้ลูกตั้งใจ กลับมาหาท่านอีกครั้ง ด้วยความเลื่อมใสศรัทธา ไม่มีเจตนาที่จะมาลบหลู่ท่าน
อืม ดีใจแล้วพระมหานั่นน่ะสาธุอ่ะดีใจแล้วล่ะอ่ะ
สาธุสาธุ ครับ
อ่าแล้วท่านจะให้เช
โอ
ยินดี
อะแฉะ
้
บุญนะคะ
จะแจ้งชอบแกล้งฉัน
คล้ายวันเกิดอ่าของแม่ชีด้วย
อ่า อ่าเจ็ดสิบ
เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์เอาไปเลยรวยแน่
ครับสาธุสาธุครับแม่ชี
ถ่ายรูปหรือยังพี่มนถ่ายรูปรวมให้หน่อยเลย มา
อืม
เอา
นะ
เอาเหน็บไว้ตรงนี้ก็ได้ค่ะไม่ต้องเอา
ไปนะ
มาค่ะยืนตรงนี้นะคะ ดึงให้ท่านหน่อยค่ะแม่
ดึงดึงดึงอันไหนก็ได้ครับสามอันเนี้ย
ชาหน่อย สองอันเนี่ยดึงให้หน่อยค่ะดึงดึงดึง
อ่ะเอาไหนก็ได้ครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวจะไม่ทีจะนั้นก่อนจะอธิษฐานก่อน อ่า ที่สี่ถ้าเจ้าจะให้ลูกหลานมีโชคมีลาภขอให้แม่ชีคนนี้น้องคนนี้จับให้ได้นะ ว่าอันไหนเป็นอันไหนขอให้เจ้าจับ
ครับ
ให้แม่ชีจับไปขอให้ได้ทันทีทันใด
สาธุสาธุ เอาอันนี้นะครับ
ถ่ายแล้วยังคะ
เอาเจ้านี้
เอาเจ้านี้นะครับ
อืม
มา สาธุ
อืม
มา
ให้เห็นองค์ปู่ข้างหลังเลยนะคะ
ได้แล้ว ได้แล้วได้แล้ว
ให้เห็นเศียรท่านด้วยนะ
แล้วจะรู้ได้ไงว่าจุด
อยากชมบารมีท่าน อนุโมทนาบุญกับ
ครับ
เอฟ ซี ของคุณพี่เขาด้วยนะคะที่กำลังชมอยู่
ครับสาธุสาธุ
มาร่วมสร้างบารมีร่วมกันนะ
อย่าบอกนะ ทูปนี้มีเจ็ดศูนย์มาได้เฮเลยนะ <laughs> ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
มาเดี๋ยวมาลุ้นเลขทูปกัน นี่คือเลขทูปแม่ชีจับให้เรานะ หนึ่งสามหนึ่ง นะครับก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับซึ่ง แม่ชีนะท่าน ทำบุญวันคล้ายวันเกิดในวันนี้นะครับแล้วก็อายุของท่านคือเจ็ดสิบนะลูกศิษย์ลูกหาเดินทางมาจากระยองนะครับ มาร่วม ทำบุญในคล้ายวันเกิดของแม่ชีนะอาจจะเป็นคนดังนะครับ แล้วอายุของท่านคือเจ็ดสิบนะครับแล้วก็จับลูก เออจับธูปให้เรามาจุดนะครับได้หนึ่งสามหนึ่ง เป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมก็ขอให้ท่านโชคดีกับแม่ชีอายุเจ็ดสิบปีกับช่องรัชนีชาแนลทั้งเพจแล้วก็ YouTube เป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอให้ทุกท่านโชคดีในงวดวันที่ สิบหกธันวานี้กับช่องรัชนีชาแนลมาแล้วนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาของแม่ชีส่งมาให้แล้วนะครับ ส่งเลขมาให้แล้วนะครับนี่คือเลข เลขอ่าเลขที่แม่ชีจับปิงปองนะครับเลขที่แม่ชีจับปิงปองหรือว่าลูกศิษย์จับปิงปองไม่แน่ใจนะแต่ว่า ทีมที่มาด้วยกันได้เจ็ดเก้าห้านะครับเจ็ดเก้าห้า เจ็ดเก้าห้านะครับเป็นเลขเจ็ดเก้าห้า จับปิงปองนะครับจับเป็นลูกปิงปอง ส่วนเลขธูปก็หนึ่งสามหนึ่งนะครับหนึ่งสามหนึ่ง เลขปิงปองเจ็ดเก้าห้านะครับ นะครับ ก็ขอบคุณอีกครั้งครับโอ้ขอบคุณหลายครั้งจังเลยคลิปนี้ไม่เป็นไรนะครับเนาะเอารวมๆกันไปเพราะว่าเราต้องตัดต่อออก แม่ชีเขาไปจับด้านนอกเราอยู่ด้านในนะครับขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้พบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอทุกท่านโชคดีเด้อครับเจ็ดเก้าห้าหนึ่งสามหนึ่ง ครับหลังจากที่ แม่ชีท่านกำลังจะ เดินทางไป จุดธูปตัวเลขด้านนอกแล้วก็จับลูกปิงปองนะครับ เรามาดูปู่ใน งวดวันที่ สิบหกธันวานี้นะ เลขที่วันนี้ที่เราเข้ามานะเห็นที่ เอฟ ซี เห็นเหมือนเรานะครับ ก็คือ เจ็ดห้าเก้านะเห็นเหมือนกันหลายคนนะครับเราชี้ให้ดูว่าตรงนี้ใช่ห้าเก้าห้าเก้าไหม ใช่จริงๆนะครับหลายคนบอกว่าเออชัดมากนะห้าเก้า แล้วก็เจ็ดห้าเก้าชัดนะครับแล้วก็เลขด้านหน้าตรงขาวๆเนี่ยครับ ตรงปลายจมูกท่านเนี่ย หลายคนเห็นเป็นสี่เจ็ด นะสี่เก้า สี่เจ็ดสี่เก้า และอีกจุดหนึ่งครับจุดใหม่จุดใหม่จุดใหม่ ที่คนมีองค์เดินทางมาจาก ลพบุรีหรือนะลพบุรีนะตั้งแต่เช้านะครับมาเห็นเลขนี้ ขึ้น ที่ข้างๆปู่นะลำตัวท่านอีกที่หนึ่งหรือเปล่า เห็นเลขหนึ่งสี่ห้านะครับชัดไหม นี่ครับหนึ่งสี่ห้า หนึ่งสี่ห้านะครับเลขวันนี้ก็จะมีประมาณหนึ่งสี่ห้านะครับ ที่สำคัญที่สุดนะโค้งสุดท้ายนี้นะเลขที่เราเห็น ตั้งแต่ ที่ยัง อ่าเดี๋ยวตั้ง ตอนแรกที่ท่านยังไม่เปียกขนาดนี้นะเห็นเป็นสี่ห้าศูนย์ แต่ห้าห้าเลขห้าอยู่ข้างล่างเลขเก้าก็ชัดอยู่นะ ก็ยังเป็นสี่ห้าศูนย์อยู่แต่เลขที่ผมชอบที่สุดตอนนี้ก็คือ สี่ห้าศูนย์แล้วก็เจ็ดห้าเก้านะครับสำหรับช่องรัชนีชาแนลนะครับเป็นแค่แนวทางนะครับ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นท่านใด ชอบตัวนี้ก็ลองเสี่ยงๆเอาไว้นะครับติดปลายนวมเอาไว้นะ เจ็ดห้าเก้า แล้วก็ สี่ห้าศูนย์ นะครับเป็นเลขที่ขึ้นที่ พญาเขกหิรัญนาคราชณเวลานี้คือวันที่ สิบสี่นะสิบสี่ธันวาหกแปดนะครับ เราจะอัปเดตให้ดู ทุกวันนะว่าปู่จะขึ้นเป็นเลขตัวไหนเปลี่ยนตัวไหนอะไรยังไงนะเราจะอัปเดตให้ดูส่วนท่านใดที่เห็นเป็นตัวอื่น ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีตามที่คุณพี่เห็นนะอธิษฐานขอพรเอา คาถาท่านก็มีนะบูชาเอาแล้วก็ ขอให้ท่านโชคดีนะครับขอให้ท่านโชคดีแต่ว่าทางช่องรัชนีชาแนลเห็นเป็นเลขนี้นะครับ เจ็ดห้าเก้า แล้วก็สี่ห้าศูนย์ นะครับสำหรับเรานะ ที่ตรงอื่นที่เห็นก็คือเป็นคนที่มากราบไหว้ปู่เห็นเราก็ถ่ายให้ดูเผื่อท่านใดจะมีโชคกับคนดวงเฮงต่างๆที่มานะ ก็ฝนตกอีกแล้วครับนะตกแบบวันดีนะวันนี้ตกตอนเย็นหน่อยก็มี เอฟ ซี เดินทางมาเยอะมากเสาร์อาทิตย์นี้ ส่วนวันนี้นะครับเลขที่ทุกท่านเห็นก็ขอทุกท่านโชคดีนะครับกับช่องรัชนีชาแนล นี่ครับ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมในงวดวันที่ สิบหกธันวาคมหกแปดนี้ขอทุกท่านโชคดีกับช่องรัชนีชาแนลชา ทั้งเพจแล้วก็ YouTube ขอบคุณอีกครั้งครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
มีโอมี